ตอนนี้เราก็จัดบูธเรียบร้อยแล้วนะครับ ชมบรรยากาศนะครับ กรรมการครับผู้เอนะครับ พื้นที่จำกัดมากนะครับ แต่ว่าก็ลงตัวนะครับ ลงตัวนะครับ ดูสื่อของแต่ละท่านนะครับ พื้นที่จำกัดมากเลย ผมได้ลำดับที่9นะครับ เราต้องดู โอ้ยสุดยอดระดับประเทศนะครับ ตัวนะครับ ตัวนะครับ พื้นที่มันเล็กเนาะ ถ่ายรูปก็ยากนะพื้นที่เล็ก อาจารย์ที่ได้อันดับหนึ่งของเรา โทษนะครับโทษนะครับพื้นที่เล็กขอถ่ายรูปหน่อย ให้ชมบรรยากาศนะครับ ดูครับโอ้โห มาแนวเกมเลยว่ะของแท้เลยครับ โอเค มาแนวเกมเลยครับ มาแนวเกมเลย อันนี้ก็ตะกร้อเหมือนกัน อันนี้ก็ เซ่อเซ่อเซ่อ เต็มเลยเนี่ยดูของผมก็เต็มเหมือนกันปรับแล้วปรับอีก ปรับแล้วปรับอีกครับ เนี่ยอันนี้บัสครับบัสประดิษฐ์บัสครับ เดี๋ยวหาพื้นที่กว้างๆก่อน ครับผม ต้องถ่ายภาพไว้ครับ ของเราก็จัดเรียงอย่างนี้นะก็ขออนุเคราะห์อาจารย์ เบียดนิดนึงนะครับ <laughs> อาจารย์ต้องก็ปรับมาแบบเต็มที่เลยนะครับ ของเราก็ อันนี้ก็คือ อาจารย์นะครับเนี่ย อันนี้ก็คือเครื่องนะครับเครื่องเราก็ได้ตั้งเรียบร้อยในพื้นที่จำกัดนะครับ พื้นที่มันจำกัดเราก็ต้อง ทำแบบจำกัดนะครับ ให้ชมบรรยากาศแล้วนะครับ ติดตามนะครับ